อ๋อได้แล้วได้ยินไหมคะคุณรู้คะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตั้ง ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านและเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อเวียงทองนุ่นภักดีนะคะ อายุ 45 ปีอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเป็นนักศึกษา ประกาศนียบัตร 6 เดือนและอริยปัญญาตรี 7 ปี อยู่ปีที่ 1 นะคะ วันนี้จะมาส่งการบ้านสดๆร้อนๆคือเมื่อคืนนะคะเรื่องทุกข์หายฉับพลันนะคะ ก็คือเมื่อคืนนี้นะคะลูกชายก็มีอาการไอนะคะ ไอก่อนนอนจนเหมือนกับนอนไม่ได้นะคะ ก็เลยได้ตอนแรกก็จะให้ลูกกิน3พลังนะคะเขาก็ไม่ยอมกินนะคะ ก็เลยอย่างนั้นก็ให้กินน้ำสกัด ย่านางฤทธิ์เย็นแล้วกันนะคะก็เลยเอาน้ำสกัดให้ลูกชายกิน ประมาณ1แก้วเล็กนะคะก็คือครึ่งหนึ่งอะค่ะอมประมาณอมใหญ่ๆเขาก็ยอมกินแล้วก็หายฉับพลันเลยคือพอกินเสร็จไม่ถึง2นาทีนะคะไอนั้นหายไปปลิดทิ้งเลย แล้วก็มาคุยกันกับแฟนว่าสงสัยที่ลูกไอเพราะว่าเขาคงกินนม ดื่มนมที่ทางโรงเรียนให้นะคะเป็นนมวัวนะคะ คือเขาจะให้มาเป็นกล่องทีนี้ลูกก็กินบ้างไม่กินบ้างแต่วันไหนที่ลูกกินดื่มนมมันก็จะไออย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกเขาว่า ก็เป็นเพราะหนูดื่มนมวัวนะคะหนูก็เลยไอนะคะ ทีนี้มันก็มีเหตุ อันนี้คือทุกข์หายฉับพลันของลูกก็คือหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ ทีนี้มันก็มีเหตุเมื่อคืนนี้นะคะก็คือมันเป็นคืนหมาหอนค่ะคุณรู้คะคือเขาจะเลือกตั้งอบต.กันใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันก็มี หัวคะแนนของคนที่สมัครอบต.นะคะ ทีนี้อบต.มันมี2เบอร์แต่ละเบอร์เขาก็จะมีหัวคะแนนแจกเงินนะคะ ทีนี้เราก็คุยกันอยู่กับแฟนอยู่ว่าเอ๊ะ ถ้าแบบนี้คือเราจะเอาใครดีนะทีนี้ก็อาจารย์หมอเขียวได้บรรยายทำไป ตอนเย็นของวันก่อนว่าถ้าเราจะเลือกนะคะ ก็เทียบก่อนว่าใครเลวน้อยที่สุดหรือใครชั่วน้อยที่สุดนะคะเราก็ให้โอกาสเขาไปลองทำ ก็เลยคุยกันว่าโอเค งั้นเราก็จะให้คนนี้แหละที่เราคิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้านต่อส่วนรวมต่อประชาชนเพราะว่าเขาเป็นคนจิตอาสาทำงานแบบเขาจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น ด้วยความเต็มใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราจะเอาคนนี้แหละแต่เมื่อคืนนี้ก็คือมันมีหัวคะแนนของเขานะคะ มาหาที่บ้านแล้วก็เอาเงินมาให้นะคะเขาก็ให้เรากับพ่อบ้านหัวละ500ตอนแรกเราก็บอกว่าเราไม่รับนะ แต่ว่าเขาหัวคะแนนก็บอกว่า คือรับไปเถอะแล้วคุณจะเอาเงินไปทำอะไรก็เอาไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าอย่างนั้นเราก็บอกเขาว่า อันเงินที่ให้มาเนี้ยจะไม่เอาเข้ากระเป๋านะ แต่จะเอาไปเป็นประโยชน์เอาไปอาจจะทำบุญหรือว่าไปสร้างประโยชน์ แต่ยังคิดไม่ได้ไม่ออกก็เลยรับเงินมา แต่พอรับมาเท่านั้นล่ะค่ะมันเกิดความรู้สึกว่ามันไม่สบายใจค่ะคุณรู้ค่ะ <chuckles> มันทุกข์ ทั้งๆที่เราคิดว่าเงินตรงนั้นเราไม่ได้เอามาใส่กระเป๋าเราเราจะเอาไว้ทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ไม่สบายใจนะคะ มันทุกข์ละค่ะก็ไปคุยกับแฟนแฟนก็บอกว่า ถ้าทุกข์ก็ไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไปให้คนอื่นอย่างเช่นให้พ่อกับให้แม่มันก็ยังทุกข์ใจอยู่ดีค่ะ ก็เลยนอน นอนพยายามนอนเพราะเขาเอามาให้ประมาณดึกแล้วอะค่ะ ก็นอนแล้วมันก็ปวดหัวขึ้นมาคือสงสัยก็คือมันก็เครียดว่ามันไม่สบายใจมันทุกข์ มันปวดหัวมากจนต้องได้กินยาพารานะคะคุณรู้ก็เลยคิดได้ว่าเออ ในเมื่อเราไม่สบายใจเราไม่สบายใจเราอย่างนี้ดีกว่าเราก็เลยคิดว่าเรารับมาเนี่ยแม้เราจะคิดว่ามันเราไม่เอามาเข้ากระเป๋าเราเราก็ยังได้รับสิ่งที่ไม่ดีคือเขาให้มาเนี่ย เหมือนกับเขาซื้อเสียงแล้วเรายังเป็นรับอีกเราขายเสียงมันก็เลยบาป เราก็เลยสำนึกผิดค่ะคุณรู้ เราก็สำนึกผิดยอมรับผิดว่าเนี่ยเราไปมีส่วน ทำเรื่องไม่ดีกับเขาเรายอมรับผิดแล้วนะเราสำนึกผิด แล้วพอเลือกตั้งมาเขาจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นก็ช่างเราจะเอาเงินตรงนี้แหละค่ะไปคืนเขาแล้วก็ไปบอกเขาว่าสมมติเขาได้เป็นก็บอกเขาว่า เงินตรงนี้คือมาคืนไม่อยากได้อะไรแต่อยากได้สิ่งที่เขาไปทำเพื่อประชาชนไปบริหารไป ดูแลช่วยเหลือประชาชนในหน้าที่ของเขาอย่างนี้ค่ะก็คือตั้งจิตอย่างนี้ ถ้าเขาไม่ได้เป็นก็จะเอาเงินไปคืนเขาเหมือนกันนะคะก็ไปบอกเขาว่าก็ไม่เป็นไรก็บอกให้เขาตั้งใจเป็นคนดีแบบนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคิดอย่างนั้นคือจิตมันคลายมันเหมือนกับเราไม่เอาแล้วเงินตรงนี้คือมันไม่ใช่ของเรามันไม่อยู่กับเราเราตั้งจิตไว้ว่าจะไปคืนเขาอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ ทุกข์เราในใจมันคลายแล้วก็ที่ปวดหัวอยู่มันไม่เหลือมันไม่ถึง2 นาที3 นาที มันหายฉับพลันเลยค่ะคุณรู้คะ มันเป็นแบบปาฏิหาริย์ที่เราปวดมากๆแล้วมันหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะปวดจนแบบนอนไม่ได้แล้วลืมตาไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยนี่คือทุกข์หาย ฉับพลันของหนูค่ะวันนี้ ขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะส่วนวันนี้นะคะก็จะเพิ่มการบ้านอีกก็คือวันนี้มาไล่ตั้งแต่เช้านะคะก็รู้ก็อากาศดีมากแล้วก็ มีโอกาสมาทำกสิกรรมไร้สารพิษที่ไร่ด้วยนะคะก็จะมีการปลูกกล้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตส่งภาพตาม มีอันนี้คือปลูกกล้วย ปลูกถั่วนะคะ ก็มาเก็บถั่วเก็บกล้วย แต่ว่ากล้วยนี่ก็เพิ่ง งามนะคะ ก็จะเริ่มจะน่าจะออกปลีได้แล้วนะคะ กับพ่อบ้าน ก็จะมีชีวิตอย่างนี้นะคะ มีความสุขอยู่ <laughs> กับการกสิกรรม แล้วก็พ่อบ้านก็มาเอาดินไปปลูก ปลูกต้นไม้ ปลูกผักอยู่บ้านนะคะ ก็มีการ เอาต้นไม้มาลงที่สวนที่ไร่นะคะ ก็ เดี๋ยวจะให้คุณได้ดู ปลูกแบบธรรมชาติไม่ค่อยสนใจอะไรมันก็งามนะคะ แต่ถ้าอยู่บ้านเราทนุถนอมเขาหน่อยเขาไม่ค่อยงาม แล้วก็ไม่ค่อยได้ผลนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วค่ะคุณลุง มาเก็บถั่วนะคะ ดอกกำลังออกดอกสวยงามนะคะ เก็บถั่ว เป็นถั่ว เขาเรียกว่าถั่วไร่ถั่วปีนะคะ ก็จะ แล้วก็มีกล้วย มีมัน เขาเรียกว่ามัน5 นาทีนะคะ ไม่รู้มันอะไรนะคะคุณรู้ แล้วก็มี สมุนไพรนะคะ มี เอาสมุนไพรมาปลูกที่นี่นะคะ ก็จะมีใบ อะไรรางจืดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วย เป็น สาบเสือนะคะ เป็นผักตำลึงฟักทองนี่ค่ะ ก็มีหมดนะคะ อันนี้ก็คือ อยู่ที่ไร่ แล้วก็อยู่ที่บ้านที่สวนก็ปลูกไว้เพื่อให้คนได้ ไปแบ่งปันเอาไปกินนะคะ อยู่นี่ก็เหมือนกันจะติดทางสาธารณะ เขาก็จะแวะไปแวะมาก็มาเก็บไปกินได้นะคะ ก็เป็นการ แบ่งปันปลูกไว้ให้คนอื่นได้กินด้วยนะคะคุณรู้ อันนี้ก็ขออนุญาตส่งการบ้านเท่านี้ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะ ได้ มีการส่งการบ้านได้ถึงไร่ถึงสวนเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะพี่น้องก็ได้ชมบรรยากาศด้วยนะคะอากาศดีค่ะ
ค่ะ
ดูมองดูก็รู้ว่าอากาศดีค่ะ
อันนี้ถั่วเยอะเลยค่ะคุณรู้ นี่คือถั่วปีค่ะ
ค่ะ
เก็บไปเพื่อจะไปทำอาหารตอนเที่ยงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ไม่ทราบว่าสิ่งที่หนูคิดนะคะคุณรู้ที่บอกว่าจะเอาเงินไปคืนเขาไม่ทราบว่ามันเป็นหนทางที่ดีที่สุดถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่ามันทำให้
โอเค
ทุกข์หนูหายฉับพลันคือเราไม่เอาอะไรแล้วมันก็เลย ไม่ได้ทุกข์กับเรื่องที่กังวลกับเรื่องเงินที่รับมาอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้
ค่ะ ถ้าเราคิดแล้วเราสบายใจแล้วเราหายทุกข์นี่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะดีแล้วสำหรับเราที่เราจะ ทำได้เท่านั้นนะคะเราก็ เตรียมแล้วก็ทำตามนั้นได้ค่ะ เพราะว่าก็ทำให้เราหายทุกข์ใจก็แสดงว่าทางนั้นก็ถูกทางนะ ถ้ามันไม่ถูกมันก็จะไม่หายค่ะ <chuckles>
ที่ตอนแรกที่จะไม่รับ ที่จะบอกว่าคือไม่รับกับหัวคะแนนคือเขาถ้าเราบอกว่าไม่รับเพราะอะไรคือเราไม่ทราบว่าฐานจิตของหัวคะแนนเขาจะมองเราว่ายังไงเพราะว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องบาปถึงกรรมหรืออะไรก็กลัวเขายังรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องรับตรงเงินมาไว้ก่อนแต่พอรับมาแล้วก็ยังทุกข์อยู่ก็เลยต้องใช้
<chuckles>
วิธีการคิด แบบที่เล่าให้คุณรู้ฟังมันก็เลยทำให้ทุกข์คลายไปอะค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปนะคะ
ค่ะ
ท่านต่อไปเป็น
ทุก
ขอปรึกษาค่ะมี